กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile ในเซิร์ฟเวอร์ Test Season ที่ เก้า เพราะฉะนั้นผมเราก็มาดีกว่าว่าในเซิร์ฟเวอร์ test ตัวล่าสุดนี้เนี่ยในตัวเกมจะมีข้อมูลหลุดอัปเดตอะไรมากันบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่มดูกันเลย มาเริ่มกันอย่างแรกเลยผมกับการคาดเดาทีมของซีซั่นกันดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆเนี่ยพื้นหลังจะเป็นการ spoil ซีซั่นในแต่ละซีซั่นผมซึ่งในซีซั่นนี้เนี่ยพื้นหลังก็เข้าฉากของสงครามโลกครั้งที่สองเพราะฉะนั้น ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าทีมของซีซั่นนี้จะเป็นทีมย้อนหลังครับผมสงครามโลกในครั้งที่สองแบบนั่นเองนะก็ confirm ไปเกือบเกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ มาดูในส่วนของไอเทมของใหม่กันบ้างดีกว่าผมชิ้นแรกเลยกับระเบิดรูปแบบใหม่ ที่มีความสามารถในการฝังเข้าไปในดินเลยผมอันนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว trip mine นะแต่ว่า trip mine เนี่ยเวลาวางเราจะมองเห็นใช่ไหมแต่ระเบิดตัวนี้เวลาวางปุ๊บเราแทบจะมองไม่เห็นเลยผมเพราะว่ามันจะโผล่หัวขึ้นมาเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นลักษณะการทำงานหรือรัศมีการทำงานเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนกับตัว trip mine แบบเป๊ะๆเลยเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นระเบิดที่น่ากลัวมากขึ้นเพราะว่ามันจะไม่มีเลเซอร์บอกตำแหน่งว่าระเบิดตรงนี้เนี่ยฝังอยู่ตรงไหนนั่นเนอะเวลาเดินเนี่ยก็ต้องระวังให้มากขึ้นกว่าเดิมและต่อมาก็ตามด้วย score streak ชิ้นใหม่ล่าสุดครับผมกับ shield turret หรือก็คือป้อมปืนให้เราเนี่ยสามารถไปกดใช้งานได้นั่นเองครับผมโดยสำหรับแต้มในการเรียกใช้งานป้อมปืนตัวนี้ผมจะอยู่ที่สามร้อยแต้ม แต่การทำงานเนี่ยมันจะแตกต่างจากตัว sentry gun อยู่นิดนึงครับผมก็คือ sentry gun เนี่ยมันจะยิงอัตโนมัติแต่เจ้าตัว shield อันนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องเข้าไปสวมใส่แล้วก็กดบังคับยิงเองนั่นเองนะแต่มันจะมีข้อดีกว่าก็คือมันจะมีตัวโล่เนี่ยคอยกัน damage ให้เราเนี่ยได้ในระดับหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นนะผมก็บอกเลยว่าเป็นป้อมปราการที่เอาไว้ยึดจุดยึดฐานได้ค่อนข้างดีมากเลยนะสำหรับตัว Score Streak อันใหม่อันนี้ และต่อมากับการอัปเดตของตัว Operator Skill ตัวใหม่ล่าสุดกับ equalizer โดยเจ้า Score ตัวนี้ผมก็มีความสามารถคล้ายๆกับตัว Akimbo ผมหรือก็คือปืนคู่แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นปืนสาย เอส เอ็ม จี คู่นั่นเอง เรียกได้ว่าพลังของการทำลายล้างผมใครที่คิดว่า คิว คิว เก้า เนี่ยเก่งจัดๆแล้วในการยิงระยะประชิดบอกเลยว่าเจอ Operator Skill ตัวนี้เข้าไปเนี่ย คิว คิว เก้า เนี่ยกลายเป็นเหมือนกับเด็กอนุบาลเลยทีเดียวเชียวผมด้วยความสามารถในการรัวกระสุนที่เพิ่มเป็นสองเท่าเลย แล้วก็ตามมาด้วยการอัปเดตในส่วนของตัว perk ใหม่ทั้งสามตัวสีแดงครับผมเพิ่มตัว perk Restock เข้ามา ด้วยความสามารถของ perk นี้ผมก็คือทุกๆยี่สิบวินาทีจะทำการ recharge ของตัว Combat Axe ให้ ในกรณีสมมุติที่เราเนี่ยปา Combat Axe แล้วก็ Combat Axe หายเราจะไม่สามารถใช้ได้แล้วแต่คราวนี้เนี่ยตัว perk นี้จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถ recharge กลับมาใช้งานได้ทุกๆยี่สิบวิต่อหนึ่งขวานหนึ่งอันโดยการมี perk ตัวนี้เข้ามาผมมันทำให้น่าสนใจว่าในอนาคตผมอาจจะมีคนเล่นพิเรนพิเรนหรือว่าเล่นสายแปลกแหวกแนวอย่างเช่นขวานซิ่งไล่ฆ่าแบบรัวๆเลยก็น่าจะเป็นไปได้ผมก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงนะ แล้วก็ตามมาด้วย perk สีเขียวตัวใหม่ล่าสุดของผมกับ perk Amp perk ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถในการให้เราเนี่ยสามารถสับอาวุธต่างๆได้เร็วขึ้นจากอาวุธหลักไปอาวุธรอง อาวุธปืนรองเป็นอาวุธ melee ต่างๆ อะไรพวกนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าจะส่งผลต่อการสับอาวุธต่างๆ อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าปืนตระกูลสาย sniper เนี่ยน่าจะค่อนข้างชอบหรือว่าปืนหนักๆอย่างปืนสาย แอล เอ็ม จี เนี่ยที่สับปืนช้าขึ้น scope ช้าอะไรพวกนี้เนี่ยก็น่าจะค่อนข้างมีบทบาทในการใช้งานในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็ต่อมาด้วย perk สีฟ้า High Alert อันนี้เนี่ยพี่ลิงไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าความสามารถของมันคืออะไรผม แต่โดยรวมเนี่ยมันเขียนเอาประมาณว่าการแสดงผลของ vision เป้าหมายผมถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยตรวจเจอเราเนี่ยมันจะมีในส่วนตัวหน้ากากมาคอยป้องกันให้ในระดับหนึ่งครับผม อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะไปทับกับ perk อื่นๆหรือเปล่า โดยรวมก็ความสามารถประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวรอทดสอบอีกทีนึงตอนที่เซิร์ฟเวอร์ test เนี่ยอัปเดตเข้ามาจริงๆแล้วกันนะ และต่อมาผมกับคลาสใหม่ในโหมดของ Battle Royale กับคลาส Hacker โดยจากความสามารถของเจ้าคลาสนี้ผมเมื่อเราทำการกดใช้งานเนี่ยจะเป็นการปิดสัญญาณแผนที่บริเวณโดยรอบครับผม ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยอยู่ใกล้ๆเรา พอเราเนี่ยกดสัญญาณไปปุ๊บ ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถเห็นใน minimap ได้เลยผมก็เหมือนกับอารมณ์ตอนที่เราเนี่ยอยู่ในเมืองลอยฟ้าเลยนะก็คือ minimap เนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราวตลอดระยะเวลาการแสดงผลของอุปกรณ์ชิ้นนี้ ในส่วนความสามารถของ passive ของ perk อันนี้ จะทำให้ปิดกั้นการแสดงผลความสามารถของตัวคลาสอื่นๆนะผม ยกตัวอย่างเช่นคลาสที่เป็นความสามารถในการตรวจจับ scout หรือคลาสที่เป็นพวกหุ่นยนต์โดรนอะไรพวกนี้เนี่ยบินตรวจจับเราได้เนี่ยหรือคลาสที่เป็น smoke ที่สามารถตรวจจับตำแหน่งเราได้เนี่ยก็จะไม่แสดงผลต่อตัวละครตัวนี้นั่นเองนะก็เรียกได้ว่าเป็นเอาไว้พวกแก้ทางพวกสายตรวจจับอะไรต่างๆ และต่อมากับการอัปเดตตัวปืนใหม่ในโหมดของ Battle Royale จากล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์ test ครับผมตัวปืนใหม่เนี่ยเรียกได้ว่ามาทุกกระบอกเลยของของปืนในโหมด เอ็ม พี ครับผม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวปืนอย่าง Chopper ตัว บี เค ห้าสิบเจ็ด แอล เค ยี่สิบสี่ ปืน เค เอ็น สี่สิบสี่ ปืน sniper Outlaw ปืน sniper Locus เรียกได้ว่ามาทุกกระบอกเลยผม แต่ทว่าจากที่พี่ลิงคาดเดาเนี่ย ตัวปืนน่าจะค่อยๆ ทยอยทยอยมาเรื่อยๆ ผมอย่าง เอช บี ไอ สาม หรือว่า เอช บี เค เนี่ย ก็อาจจะค่อยๆมานะ อาจจะไม่ได้แบบว่ามาทีเดียวโป้หมดทุกกระบอก อาจจะค่อยๆแบบ season หนึ่งอาจจะปล่อยมาเพิ่มมาสัก สองถึงสาม กระบอกด้วยกันนะผม แต่สุดท้ายเนี่ยก็มาครบกระบอกเหมือนกับการเล่นในโหมดของ เอ็ม พี แบบแน่นอน นี่คืออนาคตที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะ แต่ที่น่าสนใจให้ผมก็คือในกรณีที่ปืนมันเยอะขนาดนี้ในโหมดของ Battle Royale เนี่ยรวมถึงปืนลูกซองด้วยนะ โหถ้าเกิดว่าการใช้งานในโหมด Battle Royale เนี่ยกว่าเราจะหาปืนที่แบบว่าเป็นปืนเทพๆได้เนี่ยหรือเป็นปืนที่เป็น meta ได้เนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลยนั่นเองนะเพราะว่าปืนมันเยอะจัดๆเลยนะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือ ตอนนี้เนี่ยโหมด เอ็ม พี กับโหมด Battle Royale เนี่ยทางตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ใจแล้วก็พัฒนากันแบบว่าเห็นผลถึงความใกล้เคียงกันมากๆเลยนะ และต่อมาผมก็ถึงกับสิ่งที่ทุกคนเนี่ยรอคอยแล้วผมกับการอัปเดต interface ตัวใหม่ของเกม และเพิ่มในส่วนของลูกเล่นการปรับแต่งของตัวอาวุธทั้งหมดในเกม ก็มาดูดีกว่าว่าคราวนี้ตัวเกมมีอะไรเพิ่มขึ้นเข้ามาบ้างกับการปรับแต่งในรูปแบบใหม่ โดยสำหรับใครที่เคยดูในคลิปก่อนหน้านี้ที่พี่ลิงเคยทำคลิป spoil ระบบใหม่ ผมว่าจะมีระบบการปรับแต่งที่เหมือนกับตัว พี ซี เข้ามา ก็เรียกได้ว่าสิ่งที่พี่ลิง spoil ไปเกือบๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนั้นน่ะมันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องจริงครับผม เพราะฉะนั้นในซีซั่นหน้า confirm แล้วว่าในส่วนตัวระบบการปรับแต่งของปืนแบบใหม่เนี่ยจะมีการอัปเดตเข้ามาแบบแน่นอนเลย โดยการปรับแต่งแบบไหนนี้ผมก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบ gunsmith แล้วก็ระบบการปรับแต่ง part เสริมครับผม ซึ่งในตอนนี้เนี่ยณเซิร์ฟเวอร์ test ในเวอร์ชันล่าสุดครับผม การปรับแต่งของตัว part เสริมเนี่ยก็ค่อนข้างมีเยอะอยู่พอสมควรนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Red Dot ที่ภายในหนึ่ง Red Dot ก็จะมี Red Dot ที่เป็นแยกย่อยเนี่ยอีกประมาณ หกถึงแปด Red Dot ด้วยกันนะผม เรียกได้ว่าการปรับแต่งในคราวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ผู้เล่นมากๆ เพราะว่าการปรับแต่งในแต่ละแบบหรือว่าอุปกรณ์ part เสริมในแต่ละชิ้นนั้น มีความสามารถในการเพิ่มที่ไม่เหมือนกันนะผม ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่เป็น Red Dot หนึ่งอย่าง ในส่วนของตัวเลเซอร์ก็จะแตกต่างกัน หรือแม้กระทั่งในส่วนของตัวเลเซอร์ปรับแต่งหรือพันท้ายปืน หรือด้ามจับปืน หรือแม้กระทั่งปลอกรวมถึงกระสุนของตัวปืนเนี่ยแต่ละรูปแบบก็จะเพิ่ม stat ที่ไม่เหมือนกันผม ซึ่งในสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้การปรับแต่งปืนของแต่ละคนเนี่ยมันจะมีความสอดคล้องที่ไม่เหมือนกัน รวมถึง meta ในการปรับแต่งก็จะมีการเพิ่มและก็อัปเกรดให้มากขึ้น นั่นเท่ากับว่าในอนาคตผมถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะเล่นปืนกระบอกเดียวกันก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับแต่งของตัวปืนเนี่ยไม่เหมือนกัน รูปแบบและแนวทางการเล่นและความสามารถการใช้งานของปืนกระบอกนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นคนละรูปแบบครับผม อันนี้เรียกได้ว่าเป็นการเปิดกว้างของการแต่งปืนเลยครับผม รวมถึงเป็นการเปิดกว้างของสไตล์การเล่นที่ดีขึ้น ก็ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นการใช้งานของตัวปืนอย่าง คิว คิว เก้า ซึ่งกระบอกหนึ่งอาจจะเน้นการโจมตีเพิ่ม damage ระยะประชิด กับอีกกระบอกหนึ่งเน้นในการยิงระยะกลาง support เพื่อน ก็กลายเป็นว่าปืนเนี่ยสไตล์การเล่นมันเปลี่ยนไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเนี่ยแข่งใน rank สูงๆ รูปแบบการเล่นก็จะค่อนข้างที่จะมีความยืดหยุ่นและก็หลากหลายมากขึ้น ก็เรียกได้ว่ามันค่อนข้างที่จะมันมากขึ้นเลยนะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับภาค พี ซี นั่นเองเนาะ โดยส่วนของวิธีการปลดล็อกของแต่งต่างๆครับผม แน่นอนว่าอย่างแรกที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือการปลดล็อกเลเวลของอาวุธเนี่ยให้ถึงเลเวลที่เขากำหนดเอาไว้ โดยเฉลี่ยเนี่ยเลเวลของตัวอาวุธเนี่ยก็ยังคงเท่าเดิมครับผมก็คือประมาณสักเลเวลสิบถึงเลเวลสิบสาม ขึ้นอยู่กับว่าอาวุธอันนั้นเนี่ยเป็นเกรดอะไร โดยในส่วนนี้เดี๋ยวพี่ลิงขอข้ามไปก่อนนะ ใครที่อยากจะรู้ว่ามีของแต่งอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงจะปล่อยไว้ในช่วงท้ายคลิปแล้วกันเนอะกับอุปกรณ์ในแต่ละชิ้น แต่บอกได้เลยว่าปืนหรือว่ารูปร่างหน้าตาปืนในอนาคตต่อไปจากนี้เนี่ยมันจะมีการปรับแต่งที่อาจจะเห็นอะไรแปลกๆก็ได้ครับผมเพราะว่าการปรับแต่งมันเยอะขนาดนี้ แต่ละ part เนี่ยมันก็มีชิ้นส่วนที่ไม่เหมือนกันนะผมก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะ เพราะว่าไม่แน่ผมปืนที่ไม่มีพันท้ายเนี่ยอาจจะโกงแล้วก็ โอ พี กว่าปืนที่มีพันท้ายก็ได้ และต่อมาผมกับการอัปเดตในส่วนตัว Red Dot แบบใหม่ ล่าสุดในตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ test เนี่ยจะมีการปล่อยรูปแบบของ Red Dot เนี่ยมาทั้งหมด สิบสอง รูปแบบก็จะมีลักษณะตามนี้เลยผมใครชื่นชอบรูปแบบไหนเนี่ยก็เล็งๆกันเอาไว้ได้เลยนะ และต่อมาผมก็ระบบตกแต่งแฟชั่นของตัวปืน โดยระบบแฟชั่นอันนี้ผมก็จะมีแบ่งเป็นสองโซนหลักๆ ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นการปรับแต่งในส่วนของ skin ของตัวปืนครับผม ก็เรียกได้ว่าคราวนี้ตัวปืนก็จะมาพร้อมกับ skin ที่เป็น skin ติดตัวของปืนเมื่อเราทำภารกิจบางอย่าง หรือปลดล็อกเงื่อนไขพิเศษบางอย่าง ก็จะมี skin ของตัวปืนเนี่ยแถมให้แบบฟรีๆแล้วนั่นเองนะ ก็เรียกได้ว่าใครที่เบื่อแบบว่า skin Legendary เราอาจจะเอา skin อื่นๆที่เป็น skin พื้นฐานเนี่ยทับ Legendary ได้ด้วยเหมือนกันนะ ก็น่าสนใจมากเลยสำหรับการปรับแต่งในตัวนี้นะ แล้วก็ระบบปรับแต่งอีกตัวหนึ่งครับผมก็คือระบบปรับแต่งด้านข้างของตัวปืน โดยตอนนี้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันนะผม จากพี่ลิงดาวเนี่ยไอตัวนี้น่าจะเป็นการปรับแต่งของตัวตุ้งติ้ง หรือว่าคือตัวอุปกรณ์ต่างๆที่ห้อยข้างๆตัวปืนครับผม ถ้าเกิดว่าเทียบจากภาค พี ซี นะ ก็จะมีตกแต่งได้ทั้งหมด สี่ จุดตามภาพนี้เลยนะ และต่อมากับการปรับ interface ของ skin ปืนต่างๆ จากตอนแรกเนี่ยที่เรามีปืนเยอะๆแล้วก็มีหลาย skin เนี่ยมันค่อนข้างจะรกใช่ไหมแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเรามีหลาย skin เนี่ยตัวปืนจะมีการปรับให้เราเนี่ยเลือก skin ในการสวมใส่ได้เพียงแค่หนึ่งอันนะผมต่อการเล่นเท่ากับว่าเราจะได้ไม่ต้องปรับ interface ของตัว skin ปืนต่างๆที่มันมีเยอะเกือบๆ ห้าหกร้อย อันเนี่ยก็จะปรับให้เหลือเพียงแค่กระบอกหนึ่งมีประมาณสัก สิบ ยี่สิบ สามสิบ อันก็ทำให้เราเนี่ยดูได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็คร่าวประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมล่าสุดของเซิร์ฟเวอร์ test ผมตัวใหม่ ก็เรียกได้ว่าโอ้สุดยอดมากเลยผมเป็นสิ่งที่หลายๆคนรอคอยมากๆนั่นคือระบบการปรับแต่งของตัวปืน ซึ่งเกมเนี่ยมันอัปเดตเข้ามาปุ๊บเนี่ยคนค่อนข้างเบื่อการปรับแต่งแบบเดิมๆแล้ว พอมีอันนี้มาปุ๊บโห การปรับแต่งทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่ามันต้องมี trick ในการเล่นที่มากขึ้น และการปรับแต่ง build ที่แตกต่างกันแบบแน่นอน และเหมือนเดิมครับผมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยในการทำคลิปที่มีคุณภาพต่อไปและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมก็เจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย